อืม วันที่ห้าเดือนสี่นะครับ สองห้าหกแปดนะครับ นี่ เพลายี่ห้อนี้นะครับ มาเดี๋ยวจะใส่ดูนะครับ ว่าจะอยู่ได้กี่ปี <laughs> วันที่ห้าเดือนสี่นะนะครับ แต่ลูกยางนี้ไม่ใช่ของที่เขาแถมมานะครับ ลูกยางนี้อีกยี่ห้อหนึ่งนะ เพราะว่า ยี่ห้อที่เขาแถมมาให้ เออ มันขาดง่ายนะครับ มันขาดง่าย นี่ อันนี้ที่แถมมาให้นะ แต่มันคนละเนื้อครับ อันนี้เป็นยางยืดได้ทั่วไป แต่เนื้อเดิมนะ เนื้อเดิมแท้ๆก็จะเหมือนของ เอ่อ เหมือนเป็นพลาสติกนะครับ เหมือนเป็นพลาสติกยืดหยุ่นได้ นะครับ ยืดหยุ่นได้สูง พวกนี้จะเป็นยางนะ ยาง พอยืดหยุ่นได้ก็จริงนะครับ แต่เวลา โดนจระบีโดนอะไรนานๆก็อาจจะบวมนะครับ เดี๋ยวก็จะดูนะครับ ว่า เปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนไงไปแล้ว จะ อยู่ได้กี่เดือน กี่ปีนะครับ อืม ถ้าเกินปีก็ ดีไปนะครับ เพราะว่าเขารับประกันหนึ่งปีหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกล่องว่ารับประกันเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเก็บกล่องไว้ดีกว่า เก็บกล่องไว้ดีกว่านะครับ เก็บกล่องไว้ดีกว่า เก็บก่อน เก็บไว้ก่อนนะครับ ใส่ถุงเก็บไว้ โยนไว้ในชั้นนะครับ แล้วก็เขียนวันที่ไว้ดีกว่านะครับ ว่า เขาขับจะอยู่ได้กี่ปีนะครับ จะอยู่ได้เท่าไหร่กี่เดือน แต่ว่าแต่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 ไหนวะ แต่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 ทึบนี่ นะ <laughs> ครับ จะอยู่ได้เท่าไหร่นะครับ ทำใหม่ๆรอบนี้สองข้างเลยนะครับ สองข้างเลยนู่น มันจะมีพอรัดเข็มขัดเสร็จมันก็จะมีอีกหนึ่งสูตรในการป้องกันลูกยาง หลุดนะครับ <laughs> นะครับ ในการป้องกันลูกยางหลุด แต่ก็ต้องล้างให้แห้งก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ย อันนี้ตากแดดไว้ครับ มันไม่ใช่ว่าใส่ได้เลยนะ เพื่อป้องกันลูกยางหลุดนะครับ จากเข็มขัดในอนาคต ตัวในเนี่ย ตัวในนะครับ ตัวใน ตัวด้านในเนี่ย จะไม่ค่อยเป็นไร เพราะว่ามันไม่ได้หักเลี้ยวนะครับ มันแค่เข้าออกเข้าออกนิดหน่อย เข้าออก เข้าออกเงี้ย นิดหน่อย มันก็เลยไม่ค่อยเป็นไร นอกจากว่าเริ่มเปื่อยแล้วก็ขาดนะครับ เริ่มเปื่อย แต่ตัวด้านนอกเนี่ยสำคัญเลยนะครับ เพราะว่ามีการหักเลี้ยว หัวเพลามันจะไปงี้นะครับ เนี่ย นะครับ ไปตามองศาของล้อเวลาเลี้ยว ลูกยางมันก็จะขาดง่าย อย่างพวกนี้เหมือนกันนะครับ โฟวินเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็โอกาสขาดก็มีนะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วนะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นคานอิสระนะครับ เป็นปีกนก ถ้าเป็นคานแข็งก็คือมันจะเหมือนคานด้านหลังนะครับ เป็นคานแข็งเลย เอ่อ รองรับด้วยแหนบหรือว่าอาร์มก็แล้วแต่คนที่เขาทำเขาแต่งออฟโรดนะครับ เป็น แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบสปริง แหนบ หรือว่า เป็นอาร์มนะครับ ถ้าเป็นอาร์มเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นสปริงนะนะครับ เป็นอาร์มเป็นลิงก์อะนะครับ ลิงก์ก็คือแขนอาร์มอาร์มแขนลิงก์อะไรพวกเนี้ย เรียกไม่ถูกเลย ขอบคุณมากแล้วสำหรับการรับชมนะครับ วันที่ห้าเดือนสี่นะครับ เพลาขับชุดนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลงหัวข้อไว้ดีกว่าเพื่อ พอเวลาอนาคตคันนี้มีปัญหามานะครับ ผมก็จะย้อนดูคลิปเอาง่ายๆ ดีไม่ต้องมานั่งจำ <laughs> นะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะ เดี๋ยว ถ่ายรูป เอาไว้จักน้อยนึงมับ โอ เคนะครับ เมฆครึ้มอีกแล้วนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ